สวัสดีครับพบกับช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดูปั๊มโซลาร์เซลล์ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับจะนำเอาไปต่อยอดนะครับผมทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผม ได้หลายวิธีครับนี่ครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแบบ ดี ซี นะครับผม นี่ครับใช้ในการเกษตร อะไรสูบน้ำล้างรถอะไรก็ได้นะครับจะต่อกับแบตเตอรี่ หรือว่าจะต่อกับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับผม นี่ครับราคาก็ไม่แพง สิบสอง โวลต์ครับต่อตรงกับแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันทำงานจะเป็นยังไงนะครับ ปั๊มนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ แรงดันก็แรงนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าเดี๋ยวผมจะไปต่อให้ดูนะครับผม ครับ ครับ เรามีปากคีบนะครับเอาไว้คีบกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้ง่ายๆเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ มาทดสอบ ปั๊มนะครับที่เราซื้อมาจาก นี่ครับ ออนไลน์นะครับผม มีปั๊ม สิบสอง โวลต์ครับตัวนี้เป็นปั๊ม สิบสอง โวลต์นะครับ ทดสอบกันเลยนะครับ เราจะเอามาลดน้ำผักนะครับ นี่ครับ รดน้ำผัก นะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ได้ อาจจะเอาใช้ไปรดน้ำผักน้ำสวนน้ำผักน้ำคลองอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ต้อง ให้ให้มันยุ่งยากนะครับผมนี่ครับ ใช้แบตเตอรี่ ใช้แบตเตอรี่ร่วมด้วยครับ หนึ่งลูกครับ ผมก็ ทำปากคีบ นะครับปากคีบไว้นะครับข้อบวกสีแดงนะครับข้อลบสีดำ ต่อตรงนะครับมายังสายยางเลยนะครับผมนี่ครับ ต่อเข้ากับสายยางเลยนะครับ สีหุ่นของเรา เอาเข้าไปข้างในนี้นะครับ ครับ สิบสองโวลต์นะครับจุ่มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำผักตรงนู้นนะครับนะครับ จุ่มไปเลย ไม่ต้องเสียค่าไฟครับ ลองดูครับว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ ขีบดูครับ โอ้โหน้ำก็แรงสุดยอดครับน้ำแรงมากเลยครับผมท่านผู้ชม ต่อให้ตรงต่อตรงให้ดูสดๆครับ นะครับ ตรงๆเลยครับนี่ครับ โอ้ แบตเตอรี่ ต่อมาโดยตรงครับไม่ได้ต่อน้ำประปานะครับ นี่ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ดูกันสดๆนะครับ ปั๊มนะครับ น้ำแรงมากครับ ปลูกผักชีครับ ปลูกผักชีไว้ครับ แรงมากครับท่านผู้ชมนี่ ไม่ธรรมดาครับปั๊มตัวนี้ครับ ซื้อใน ซื้อในเพจ ไอ ออนไลน์นะครับผม ได้โฆษณานะครับ <laughs> ยอดครับนี่ครับ โอ้ใช้แบตเตอรี่หนึ่งลูกครับ ยอดเลยครับผมแรงน้ำแรงพอน้ำประปาได้เลยครับผม นะครับ เอาไปล้างรถก็ได้ครับ ปลูกหอมปลูกอะไรกลางทุ่งนาครับผม แบตเตอรี่ไปก็ใช้ได้แล้วครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้ หลายๆคนนะครับเลือกใช้นะครับผมไปทางการเกษตรนะครับผมต่อตรงกับปั๊มโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ สิบสองโวลต์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับผม ได้ทำคลิปต่อไปนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมดูนะครับสวัสดีครับ